ค่ะ ครีมที่โอทาทุกคืนนะคะ แล้วเติมน้ำให้ผิวกันค่ะ เรเวียจ้ะ
สีเหลือง
ชอบมากๆเลยนะคะ ครีมที่โอขาดไม่ได้เลยค่ะ ใช้มา3ปีแล้วนะคะ ใช้มา3ปีแล้วจ้า รักมาก รักมากมายค่ะ เรเวียนะคะ เติมน้ำให้ผิว10เท่าเลยนะคะ ใครที่หน้าโดนสารนะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ทาคอด้วยนะ เลิศมากค่ะ โอ้ไม่มีสิวเลย 2 ปีกว่าแล้วนะคะ ไม่มีสิวเลยสักเม็ด ไม่มีสิวเลยค่ะ ครีมมหัศจรรย์นะคะ ครีมนี้ มหัศจรรย์จริงๆค่ะ เรเวียค่ะ เรเวีย อยากมีผิวดีแบบยาวนานนะคะ เรเวียเท่านั้นค่ะ รักมาก รักมาก และโอจะไม่มีทางเปลี่ยนใจจากเรเวียค่ะ รักมาก